นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ Teacher น้ำนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้ค่ะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าต้นไม้มีประโยชน์อะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วไปกันเลยค่ะ ต้นไม้ช่วยคายออกซิเจนในเวลากลางวันนะคะ ทำให้เราได้อากาศที่บริสุทธิ์ ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ ต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลายชนิดค่ะ เช่น นก กระรอก และก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหลายชนิดด้วยค่ะ ค่ะ ต้นไม้ยังช่วยบังแสงแดดให้กับเรา เป็นร่มเงา แล้วก็ให้ความร่มรื่นด้วยนะคะ ค่ะ เรามาทบทวนประโยชน์ของต้นไม้กันนะคะ ว่าประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรกันบ้าง หนึ่ง ต้นไม้ให้ออกซิเจน ทำให้เรามีอากาศบริสุทธิ์ค่ะ สอง ต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ เช่น นก กระรอก แล้วก็สัตว์ป่าด้วยนะคะ สาม ต้นไม้ให้ร่มเงา แล้วก็เป็นที่บังแดดให้เราร่มรื่นด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Teacher น้ำก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย